สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับวิดีโอในวันนี้ผมจะมารีวิวและลองแต่งหน้าด้วยแปรงราคาถูกจากประเทศจีนนะครับถ้าอยากจะรู้ว่าแปรงพวกนี้เนี่ยแต่งหน้าออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank แล้วกดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ผมเนี่ยไปไถ Aliexpress นะครับแล้วก็ไปสะดุดตากับ feed ที่เป็นแปรงแต่งหน้านะ ราคามันถูกจนน่าตกใจอ่ะก็เลยลองสั่งมานะครับให้ดูก่อนว่าหน้าตาทั้งหมดที่ผมซื้อมานะครับเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทีละตัวกันเลยแล้วกันนะครับกำเนี้ยแต่ละแท่งไม่เกิน150 ถูกมากนะครับเป็นทรงที่ผมยังไม่ค่อยมีในสต็อกด้วยนะครับก็เลยลองเลยแล้วกันนะผมได้มีการเตรียมผิวด้วยการลงสกินแคร์แล้วก็มีลงรองพื้นไปแล้วนะครับรองพื้นที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นรองพื้นจาก Beauty Blender นะครับสีที่ผมใช้คือเบอร์ 3.10 นะครับตัวนี้ก็จะได้ finish ผิวแบบนี้เลยนะเริ่มกันที่แปรงด้ามแรกนะครับซึ่งเป็นแปรงที่ด้ามใหญ่ที่สุดนะครับก็คือด้ามนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นทรงที่ผมยังไม่เคยมีนะฮะแล้วก็ราคารู้สึกว่าจะร้อยต้นๆเองนะครับมันดูไม่ใช่แปรงราคาถูกเลยอ่ะมันไม่น่าเชื่อว่าเนี่ย100กว่าบาทได้กำไรไหมอ่ะด้ามนี้นะครับเป็นขนสังเคราะห์ครับแล้วก็เขา market อันนี้มาเอาไว้สำหรับเป็นการใช้ลง bronzer หรือว่า contour นะครับจากที่สัมผัสดูนะครับน้ำหนักแปรงดีความยาวดีดูแบบไม่ได้ก้องแก๊งแล้วก็ไม่ได้มีโลโก้อะไรด้วยนะครับขนเนี่ยสปริงตัวดีนะแล้วก็นุ่มดีนะครับแปรงทั้งหมดที่เอามาพูดในคลิปนี้นะครับทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันว่าแปรงขนสังเคราะห์อย่างนี้เนี่ยจะสามารถ pick up ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้เป็นยังไงบ้างนะครับ bronzer ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็น bronzer จาก Charlotte Tilbury Airbrush Bronzer นะครับเบอร์ 2 สี medium นะครับ จะบอกว่ามันละมุนผิวเหมือนกันนะเอาจริงๆ ไม่บาดผิวเลยนะครับแล้วก็มันจะมีความสปริงตัวของขนเนี่ยสูงกว่าแปรงขนสัตว์ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับพอลงไปบนผิวแล้วมันจะให้ความรู้สึกแบบขนของเขามันไม่ได้แน่นขนาดนั้นอะลองเทียบกับฮาคุโฮโดตัวนี้ที่ผมใช้ในการลง bronzer เป็นประจำนะครับอันนี้เนี่ยขนมันนุ่มนะแต่ว่ามันมีความแน่นกว่าแต่ถามว่าใช้ได้ไหมสำหรับ120กว่าบาทอะ เฮ้ยมันใช้ได้เลยนะ item ทั้งหมดที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เราใน description box นะครับเผื่อใครที่สนใจและอยากจะลองสั่งมาใช้บ้างเพราะว่าราคามันถูกมากจริงๆอ่ะแล้วค่าส่งก็คือถูกด้วยนะค่าส่งไม่แพงแล้วก็รอของไม่ค่อยนานด้วยนะครับประมาณ2อาทิตย์ประมาณ2อาทิตย์กว่าๆขึ้นอยู่กับช่วงนี้นะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการล่าช้าเพราะว่าโควิดอะเนาะล้างมาแล้วก็เกลี่ยๆมาเนี่ยนะฮะยังไม่เจอว่า มีปัญหาอะไรอาจจะมีขนหลุดออกมาเล็กน้อยเนาะเกลี่ยไปอย่างนี้แล้วนะครับก็ยังไม่มีความระคายเคืองผิวเลยด้วยความที่เขาเป็นขนสังเคราะห์ด้วยแหละอันนี้นะถ้าเกิดสมมติเต็ม10ผมให้สักประมาณ8แล้วกันเพราะว่าชอบอันนี้สุดอะ <laughs> เวลาลง bronzer เนี่ยผมหลังๆเนี่ยผมมาชอบลงตรงนี้ด้วยนะครับมันจะเป็นการแบบทำให้หน้าเนี่ยมันดูแบบว่า มีมิติมากขึ้นนะครับบรอนเซอร์ตัวนี้ของ Charlotte Tilbury เนี่ยมันจะเป็นบรอนเซอร์ที่ค่อนข้างสีเนี่ยไม่ได้เข้มมาก แต่ว่าสามารถบิวให้เข้มขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าถามผมนะผมรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยมันจะ pick up ผลิตภัณฑ์ออกมาได้ไม่เยอะเท่ากับการใช้แปรงขนสัตว์แบบนี้นะฮะผมรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ต้องจิ้มบ่อยขนาดนี้เนี่ยอันนี้นะผมต้อง redip เนี่ยหลายครั้งเลยนะครับสำหรับเจ้าแปรงตัวนี้นะโอเค ผ่านไปกับแปรงตัวแรกนะครับ ตัวต่อมานะฮะก็เป็นแปรงเล็กลงมาอีก1ไซส์นะครับก็คือแปรงอันนี้เป็นแปรงเขาเขียนว่า Nasal อ่ะเบอร์ 102 นะครับ อันนี้ตอนที่ผมซื้อเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ไซส์ก็คือไซส์เล็กกลางแล้วใหญ่ ผมเลือกไซส์นี้มาเพราะว่าเรายังไม่มีแปรงทรงนี้ในการไล่ดั้งอ่ะเราอยากจะรู้ว่านี้เนี่ยมันจะแบบดีไหม ราคาด้ามนี้เนี่ย80 กว่าบาทอ่ะคือแบบมันดูแพงกว่าราคาจริงๆอ่ะในความรู้สึกตรงนี้เป็นสีทอง แล้วก็ด้ามเป็นด้ามไม้มีความแบบวางไว้บนโต๊ะแล้วมันยังดูแบบหรูหราอยู่นะฮะอันนี้จะเป็นขนแท้นะ อันนี้จะเป็นขนสัตว์จริงนะครับ ปัญหาที่ผมเจอกับอันนี้เนี่ยก็คือว่ามันจะมีขนที่มีความชี้โดชี้เดอยู่ด้วย แล้วก็พอผมล้างแล้วเนี่ยขนมันยิ่งฟูขึ้นจากที่ตอนแรกเนี่ยพอแกะออกมาจากกล่องเนี่ยรู้สึกว่ามันขนาดใหญ่กว่าที่คิดนะสำหรับการ contour จมูกนะครับ contour ที่ผมใช้นะครับเป็น contour ของ Inglot นะที่ผมเอามาใส่ palette เอง DIY แบบนี้นะครับ ก็ลองจุ่มไปนะ แล้วก็ จะลอง จริงๆไซส์มันก็ได้แต่ว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันถ้ามันเล็กกว่านี้สักนิดนึงอ่ะน่าจะดีนะครับเฮ้ยแต่ว่าขนไม่บาดเลยนะขนไม่บาดเลยละมุนผิวอยู่นะครับสำหรับ 80 กว่าบาท เห็นไหมฮะว่าด้านบนของแปรงเนี่ยมันมีความหนาข้างล่างมันเล็กใช่ไหมฮะมันก็จะเข้ากับทรงตรงนี้พอดีที่ข้างบนเนี้ยเราจะ concentrate สีไปข้างบนแล้วก็ให้มันไล่ลงมาอย่างนี้นะฮะโอเคนะด้านนี้นะครับผ่านเนี่ยก็สะดวกดีนะครับอย่างนี้แค่นี้เลยไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้อง blend อะไรเยอะแค่จิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็เคลียร์ลงมา contour จมูกเสร็จแล้วอันนี้โอเค อันนี้ผ่าน ถัดมานะครับ จะเป็นแปรง 3 ด้ามนี้นะครับ เป็นแปรงเขียนคิ้ว แล้วก็เป็นแปรงอายไลเนอร์นะ จะบอกว่า 3 แท่งนี้เนี่ยราคาแท่งละ 40 กว่าบาทอ่ะ 44 บาทนะครับประมาณ 44-45 บาทอ่ะ คือมันถูกมาก คือแบบมันก็ไม่ได้ดูแย่ด้วยนะ มันก็มีความแบบเรียบๆอะนะฮะ และเป็นขนสัตว์จริงด้วย ทรงแรกนี้เนี่ยเป็นทรงที่น่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆ แต่ว่าแปรงญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบทำแปรงทรงคิ้วอันเล็กอย่างนี้มานะฮะแต่ก็ซื้อมาเอาไว้สำหรับเผื่อว่าสต็อกต้องใช้นะครับ ส่วนอีก 2 ด้ามเนี่ยเป็นแปรงที่ไม่ค่อยเห็นยี่ห้อไหนทำนะ มันจะมีความแบบเขาเรียกว่าไงอะเส้นมันจะคม เส้นมันจะไม่หนานะฮะ เหมาะกับการเขียนอายไลเนอร์แล้วก็วาดเส้นโครงคิ้วที่มีความต้องการเส้นคมๆอ่ะอันนี้เนี่ยทรงแบบนี้จะตอบโจทย์นะฮะแปรง3ด้ามนี้เนี่ยผมไม่ได้ซื้อมาใช้กับตัวเองนะครับผมซื้อเอาไว้สำหรับเอามาแต่งให้กับคุณแม่นะเพราะว่าผมชอบใช้แปรงที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยในการทำอายไลเนอร์เล็กๆบางๆนะครับหรือว่าเอามาทำการสกิดทรงคิ้วนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะขั้นแรกเลยผมจะขอใช้เจ้าด้ามเล็กสุดนี้ก่อนเติมคิ้วให้เต็มนะครับซึ่งที่เขียนคิ้วผมก็จะใช้ของ Inglot เหมือนกันนะฮะเพราะด้วยความที่เขาเป็นขนสัตว์แท้มันก็จะมีความแบบจิกสีขึ้นมาเยอะนะฮะ ได้ไหมเอ่ย ไซส์นี้เนี่ยจะเหมาะกับการเขียนคิ้วผู้หญิงมากกว่านะครับเพราะว่าคิ้วผมมันใหญ่แล้วเวลานั้นมันอาจจะใช้เวลาในการเติมเยอะเกินไปนะฮะอันนี้มันพิเศษขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้พิเศษขนาดนั้นเรายังสามารถหาซื้อแปรงอย่างนี้เนี่ยได้ในหลายๆยี่ห้อนะฮะแต่ว่าพอเทียบกับราคา40กว่าบาทแล้วอะผมว่ามันก็ไม่เสียหายนะสำหรับแปรงด้ามนี้นะครับคิ้วเอาประมาณนี้เติมประมาณนี้นะครับสำหรับแปรงอันแรกแปรงอันที่2อันที่3เนี้ยจะลองเอามาทำเทคนิคที่ผมบอกนะกับคิ้วตัวเองอะผมจะไม่ค่อยใช้เทคนิคนี้นะเพราะว่าผมมีคิ้วเยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเทคนิคนี้ผมมาใช้กับคุณแม่บ่อยเพราะว่าเขาคิ้วสั้นบางนะครับพอทำอย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ ดูเหมือนกับว่าคิ้วเนี่ย ตั้ง เป็นการแบบหลอกด้วย illusion นะครับว่ามีขนคิ้วแล้วด้วยความที่อันนี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่ใหญ่กว่าเจ้าแปรงด้ามตะกี้นะผมจะลองเอามาวาดเส้นตรงนี้ดูนะครับส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันก็โอเคมันใช้ได้สำหรับราคานี้เนี่ยมันดีเกินราคานะแต่ว่าถ้าขนมันใส่มันแน่นมากกว่านี้เนี่ยมันน่าจะให้เส้นที่คมมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเนี่ยลองดูนะว่าใช้อันนี้เนี่ยว่าเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับเติมขึ้นมาเนี่ยส่วนแปรงเขียนคิ้วด้ามนี้นะครับก็เหมาะกับการเอามาทำแบบนี้เหมือนกันหรือว่าจะเอามาสกิดอายไลเนอร์ก็ได้นะแต่ว่าผมไม่มีอายแชโดว์สีดำตอนนี้ในมือนะครับผมก็จะใช้เจ้าตัวที่เขียนคิ้วนี่แหละมาลอง เติมดูอันนี้ปกติไม่ได้ทำกับตัวเองนะบอกไว้ก่อนนะฮะเห็นความต่างไหม <laughs> คือมัน subtle มากสีมันเป็นสีเทาอะเนาะ มันก็ได้อยู่นะครับถ้ามันเป็นเส้นมากเกินไปก็ขออนุญาตใช้แปรง spoolie เกลี่ย ออกให้มันมีความแบบ ฟุ้ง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 แปรงด้ามสุดท้ายเนี่ยเป็นแปรงอันนี้ฮะอันนี้เนี่ยขอสารภาพเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับอันนี้สั่งมาจากใน Shopee นะราคาอันนี้เนี่ยก็ไม่กี่สิบบาทเองอ่ะผมก็ซื้อมา2อันเลยนะผมจะใช้กับลิปอันนี้นะครับเป็นของ ChapterOne Beauty นะครับสี On the Go เป็นสีที่ทาแล้วสวยมากเลยนะ ก็จะทาตรงกลางก่อนนะครับ เม้มนิดนึงแล้วก็เกลี่ยจะบอกว่าแปรงอันนี้นะครับผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะแล้วก็ชอบมากถึงแม้ว่าหน้าตามันจะแบบอ้วนๆตะมุตะมิคุณภาพแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันดีเกินกว่าราคาค่าตัวมากๆเลยนะแนะนำเดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับใครที่อยากได้เนี่ยสั่งไปเลย 2-3 ด้ามถ้าเกิดว่าผมทาลิปที่มันสีเข้มเนี่ยมันอาจจะเห็นได้ชัดกว่านี้นะสำหรับใครที่ปากเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ได้แล้วก็ไม่ต้องเอามือมาเลอะในการเกลี่ยด้วยนะครับตัวนี้ดีเลยนะและนี่นะครับก็เป็นลุคแต่งหน้าแล้วก็รีวิวกับแปรงจากประเทศจีนนะครับมันน่าทึ่งนะที่คนจีนเนี่ยเขาสามารถผลิตแปรงออกมาขายในราคาที่ถูกมากๆแล้วก็คุณภาพเนี่ยไม่ได้ก้องแก๊งไก่กาหรือว่าพังง่ายเลยแล้วพอมองไปที่แปรงเคาน์เตอร์แบรนด์ที่เราซื้อมาในราคาหลักพันนะมันก็รู้สึกแบบอันนี้มันก็พอเทียบเท่าได้เหมือนกันนะใครที่สนใจนะครับก็ลองไป สั่งดูได้นะครับ แต่ผมจะใส่ลิงก์ทุกๆอย่างนะครับไว้ใน description box นะครับ ไปตามส่องกันได้ ไม่มีอันไหนสปอนเซอร์เลยนะ คือซื้อมาลองเองจริงๆนะครับ ด้วยความที่เราเป็นคนสะสมแปรงแบบชอบแปรงนะครับ ถ้าถามว่าทั้งหมดนี้เนี่ยชอบอันไหนมากที่สุดหรอสองด้ามนี้แล้วกันนะสองด้ามนี้เป็นทรงที่เป็นอันที่แบบว่ารู้สึกประทับใจที่สุด แล้วก็แปรงคิ้วอันนี้ละกันอันใหญ่นะ เพราะว่า สองอันเนี้ยมันยังพอหาซื้อได้ไง ส่วนอันนี้เนี่ยถามว่ามีได้ไหมก็มีได้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเราเจอแปรงบรอนเซอร์ที่ผมค่อนข้างชอบมากๆแล้วเป็นของฮาคุโฮโดแล้วพอมาเจออันนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากที่จะมาโค่นแต่ว่าก็อย่างว่าแหละอันนี้มันคือฮาคุโฮโดที่เป็นขนสัตว์แท้แล้วก็คุณภาพสูง แต่อันนี้เป็นขนสังเคราะห์แล้วก็ราคาถูกกันแบบโอ้โหกี่เท่านะครับยังไงถือว่าราคานี้ทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็ happy นะครับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วแล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้นะครับ จะตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย